สวัสดีครับ BaNANA Gaming Gamer รายการเกมสำหรับเกมเมอร์ คลิปนี้ครับเราจะมาทดสอบการเล่นเกมจากมือถือรุ่น Xiaomi Mi สิบ ที Pro กันครับว่ามือถือรุ่นนี้จะเล่นเกมได้อยู่ในระดับไหนครับ เริ่มจากสเปคของเจ้า Mi สิบ ที Pro กันเลยดีกว่าครับว่าสเปคจะรุนแรงขนาดไหนครับ ซี พี ยู ครับใช้ Snapdragon แปดหกห้า ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในการเล่นเกมของฝั่ง Android ในตอนนี้เลยทีเดียวครับ ส่วน แรมครับให้มาจุกๆที่ แปด กิกะไบต์ ครับไม่มากไม่น้อยสำหรับมือถือในสมัยนี้แล้วครับ หน้าจอครับเป็นหน้าจอ Panel ไอ พี เอส ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ มาพร้อมกับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ที่ run frame rate ได้สูงมากๆครับ เป็นมือถือ gaming ทั้งทีครับ แบตเตอรี่ก็ต้องให้มาเยอะๆครับ แบตเตอรี่ของเจ้า Mi สิบ ที Pro ครับ ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ไม่พอครับ มาพร้อมกับ fast charge สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับแต่เจ้ามือถือรุ่นนี้ครับ ไม่มีหูฟังและแจ็ค สามจุดห้า ให้มานะครับ ผ่านสเปคไปแล้วครับ ถือว่าเป็นสเปคที่เล่นเกมได้รุนแรงมากๆครับ เดี๋ยวเราไปลอง test เล่นเกมกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Mi สิบ ที Pro ที่มากับ Snapdragon แปดหกห้า เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหน เริ่มจากเกมแรกครับ เกมแนว MOBA ครับ เราขอเลือกเกม LOL Wild Rift ครับ เพราะเกมนี้ครับเป็นเกมที่ปราบ Android มาแล้วหลายต่อหลายรุ่นครับ lag บ้างครับ เด้งบ้างครับ หรือหนักไปเลยก็คือเล่นไม่ได้เลยทีเดียวครับ เกม LOL ครับสามารถปรับกราฟิกได้ถึงระดับ Ultra High Definition ครับ เล่นเกมได้ลื่นๆ run frame rate ได้เนียนๆ ไม่มี frame rate ตกจากจังหวะตีป้อม หรือจังหวะที่นัวมีฮีโร่เยอะๆ ปล่อยท่ากันเยอะๆ ก็ไม่มีหน่วง frame rate นี่ไหลนิ่งๆ สบายๆเลยครับ แบบนี้ครับเกม MOBA เกมไหนก็เล่นได้สบายๆแน่นอนครับตีป้อมกันเพลินๆไปเลย มาที่เกมแนว เอฟ พี เอส กันหน่อยดีกว่าครับ อย่างพวก Call of Duty Free Fire หรือ PUBG Mobile ครับ ว่าจะเล่นเกมแนวนี้ได้ลื่นขนาดไหนครับ ผมขอหยิบเกม PUBG Mobile มาทดสอบดีกว่าครับ เพราะเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วถนัดที่สุดในตอนนี้ครับ กลัวว่าเล่นเกมอื่นมันจะไม่รอดนะ เกม PUBG Mobile ครับ สามารถปรับกราฟิกได้ถึงระดับ Ultra เอช ดี ครับ ส่วน frame rate นั้นก็ปรับได้สูงถึง เก้าสิบ frame rate เลยทีเดียวครับ ด้าน gyroscope ครับก็ลื่นไม่มีหน่วงแม้แต่น้อยครับ และด้วยที่มีหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับทำให้มองเห็นศัตรูได้ง่าย และใครที่เล่นแบบ สาม หรือ สี่ นิ้วเนี่ยก็วางนิ้วได้สบายๆครับ คนมือใหญ่อย่างผมเนี่ยเล่นได้แน่นอนครับ ด้านการเล่นเกมครับถือว่าได้เปรียบสุดๆครับ ด้วยภาพที่คมชัด frame rate ไหลนิ่งๆ เก้าสิบ frame rate ครับ smooth ตลอดเกมไม่มีตกครับ gyro ก็ลื่นมากครับ ลื่นจนบางทีรู้สึกว่าอยากปรับให้มันช้าลงกว่านี้สักนิดนึงครับ แต่ถึงจะเล่นได้ลื่นยังไงครับ ก็ต้องแลกกับการที่เครื่องเนี่ยทำงานหนักขึ้นครับ ร้อนเร็วขึ้นและกินแบตมากขึ้นครับทำให้บางทีเนี่ยเล่นไปก็จะมีความรู้สึกแบบว่าอุ่นๆที่มือครับ แต่ถ้าทำให้เราเก็บ kill ได้ยาวๆ กินไก่ได้สบายๆเนี่ยก็คุ้มอยู่นะครับ มาที่เกมสุดท้ายครับ เกมแนว Open World กันบ้างครับ อย่าง Genshin Impact กันหน่อยครับ เกมนี้ครับบอกเลยว่าเครื่องใครไม่แรงจริง ไม่ต้องเสียเวลาโหลดมาเล่นให้เปลืองเวลาครับ เพราะเกมนี้กินสเปคหนักมากๆครับ เกมนี้ครับอยากจะแนะนำว่าหากใช้ Mi สิบ ที Pro ครับก็แนะนำให้ตั้งค่าแบบมาตรฐานที่ตัวเกมให้มาครับเพราะจะทำให้เล่นเกมได้ลื่น frame rate นิ่งๆ ไม่มีหน่วงเวลาเจอมอนเยอะๆ หรือเวลาเดินไปที่กราฟิกหนักๆครับแต่หากไม่เชื่อลองไปปรับกราฟิกแบบสูงดู frame rate แบบ หกสิบ เนี่ยบอกเลยครับจะทั้ง lag ทั้งหน่วงที่สำคัญครับเครื่องจะทำงานหนักและร้อนมากๆครับดังนั้นอยากเล่นเกมนี้ให้สบายๆครับปรับแค่มาตรฐานก็พอนะจ๊ะรับรองเล่นได้ลื่นยาวๆแน่นอนครับ นี่แหละครับกับ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ครับสมาร์ทโฟนสำหรับคอเกมครับหลังจากได้ทดลองเล่นแล้วบอกเลยครับเล่นได้ทุกเกมจริงๆครับข้อด้อยที่เจอหลักๆก็คือไม่มีแจ็ค สามจุดห้า กับหูฟังที่ให้มาแหละครับแล้วก็เครื่องมีอาการร้อนครับหากเล่นเกมที่ใช้กราฟิกหนักๆครับซึ่งใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนไว้เล่นเกมแก้เหงาเครื่องแรงๆในราคาเบาๆครับและที่สำคัญครับรับข้อด้อยเหล่านี้ได้ครับทีมงาน BaNANA Gaming Gamer ก็ขอแนะนำรุ่นนี้กันไปเลยครับกับ Mi สิบ ที Pro ครับราคาของเจ้า Mi สิบ ที Pro ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับในรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับและอีกราคาหนึ่งครับคือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับในรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ครับสนใจไปจับไปลองเล่นได้ครับที่ร้าน BaNANA และร้าน Equip ทุกสาขาครับส่วนใครขี้เกียจออกจากบ้านเพราะเสี่ยงกลัวจะติดโควิดครับก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่เราทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับซื้อปุ๊บรอเล่นเกมได้ทันทีครับและสำหรับ BaNANA Gaming Gamer คลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนครับและใครที่กลัวพลาดคลิปที่เราเอามือถือมาทดลองเกมแบบนี้ครับก็ไม่ต้องกลัวครับแค่เข้าไปกด Subscribe ให้ช่อง YouTube BaNANA Channel ของเรานี่แหละครับรับรองว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆของ BaNANA Gaming Gamer แน่นอนครับและสำหรับคลิปนี้ครับ BaNANA Gaming Gamer ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปเล่นเกมกันต่อเลย